สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล โคปา อเมริกาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติ บราซิลนะครับทัพเซเลซาวเจอกับทีมชาติชิลีนะครับโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นแชมป์เก่าในรายการนี้นะครับก่อนที่จะมาทำการวิเคราะห์ครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เยอะๆนะครับ ซึ่งคู่นี้ครับเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับเป็นนัดแรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติบราซิลพบกับทีมชาติชิลีนะครับ ที่สนามนิวตันซานโตสที่กรุงริโอเดจาเนโรนะครับซึ่งจะทำการเตะเวลา เจ็ดโมงเช้าของ วันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งผลงานที่เคยพบกันครับย้อนไปที่ปี สองพันสิบห้า ครับ ชิลีเอาชนะบราซิล หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปี สองพันสิบเจ็ด บราซิลเอาชนะชิลี สามประตูต่อศูนย์นะครับ ฟอร์มในการเข้ารอบนะครับ บราซิลครับเข้ารอบมาเป็นอันดับที่หนึ่งของกลุ่มนะครับส่วนชิลีเข้ามาเป็นอันดับที่สามนะครับ แมตช์ล่าสุดครับคือ บราซิลเสมอเอกวาดอร์ หนึ่งหนึ่ง ในรอบแบ่งกลุ่มซึ่งเป็นนัดสุดท้ายส่วนชิลีแพ้ปารากวัยศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ซึ่งสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมเนี่ย ถือว่า บราซิลนะครับได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับ กุนซือติเต้ถือถือว่าน่าจะทำชุดที่มาดีที่สุดครับเพราะว่าแมตช์ที่เสมอเอกวาดอร์เนี่ยใช้ชุด สองลงนะครับแต่ชุดนี้ครับน่าจะเป็นการจัดหนักจัดเต็มครับคือพวกเนเนม่ากับกาเบรียลเจซุสน่าจะลงสู่สนามได้หมดแล้วนะครับ ส่วน ทีมชาติชิลีนะครับการที่มันมีอเล็กซิสซานเชสเนี่ยถือว่าได้รับบาดเจ็บ ในทัวร์นาเมนต์นี้ถือว่า หนักพอสมควรครับซึ่ง ความหวังของทีมชาติชิลีเนี่ยน่าจะไปอยู่ที่กองหน้าตัวสำคัญคือ วัสอาเอดูเอดูอาโดวากัสนะครับที่จะลงสู่สนามนะครับส่วนนักเตะคนอื่นเนี่ยพวกเบนเบเลตันนะครับนักเตะจากแบล็คเบิร์นที่เล่นให้ชิลีเหมือนกันนะครับ เราลองมาดูว่านักเตะที่คาดว่าจะลงสู่สนามของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติบราซิลครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็น อาริซอนเบเกอร์นะครับกองหลังสี่คนคือเอเมอร์ซอนนะครับ เอแดมิลินเตานะครับมากินยอสแล้วก็อเล็กซานโดครับคู่กองกลางเป็นริชาริซอนนะครับฟาบินโยคาเซมิโลนะครับแล้วก็ เอเวอร์ตันนะครับส่วนคู่กองหน้าเป็นเนย์มาร์กับกาเบรียลเจซุสที่ลงสู่สนามนะครับ ส่วนผู้เล่นของทีมชาติชิลีนะครับ นำโดยผู้รักษาประตูจอมเก่าครับคาริโอบาโวนะครับมาเซลิโอครับอิสลานะครับการีเมนเดลนะครับ ฟรานซิสโก โซเลตานะครับเอลโจวานี่เมนนานะครับ กองกลางอย่างเช่นอาตูโรวิดานะครับ ชาวอันกุยนะครับโทมัสอารากอนนะครับส่วนสู้คู่ สามประสานในแดนบนคือเซซ่า ปินาเลสนะครับเอดูอาโดวากัสแล้วก็เบนเบเลตันนะครับที่ลงสู่สนามให้กับทีมชาติชิลีนะครับ ซึ่งคนนี้ครับถือว่าเป็นการฮึดจับเป็นอย่างมากครับที่มาเจอกันครับฝ่ายซัมบ้าบราซิลนะครับถือว่าเป็นทีมที่ไล่กระซวกทีมมาหลายทีมครับพวก เวเนซุเอลาเปรูแล้วก็ต้อนเอาชนะโคลอมเบียแบบฮึดจับนะครับ ส่วนทีมชาติชิลีถือว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่คนนี้ถ้าเป็นรอบแปดทีมสุดท้ายใส่กันมันแน่นอนครับแต่โค้ชเตี้ยฟันธงอยู่ที่ว่าทีมชาติบราซิลมีภาษีที่ดีกว่าเพราะว่าเล่นในบ้านของตัวเองถึงแม้ว่าจะไม่มีคนดูแต่บราซิลก็ถือว่าขนชุดใหญ่มาพอสมควรพวกเนย์มาร์ อะไรพวกนี้นะครับแต่ผมแต่โค้ชเตี้ยฟันธงที่ว่าบราซิลไม่มีแพ้แน่นอนครับทัพเซเลเซาถือว่าเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้ครับทัพเซเลเซาแซมบ้าบราซิล ชื่อนี้มีแต่ให้นะครับฟันธงอยู่ที่บราซิลมาแน่นอนนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เยอะๆเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม